โรงงานแห่งหนึ่ง ต้องการเดินสาย CV 6 ชุด โดยแต่ละชุดใช้ไฟ 1 เฟส มีเมนเบรกเกอร์ขนาด 50 แอมป์ต่อชุด ถ้าเดินสายในรางเคเบิลเทรย์จงหาขนาดสาย CV และขนาดรางเดินสาย ไปที่โปรแกรม คลิกที่ Wiring เลือกระบบไฟฟ้าเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 1 เฟส เลือกกลุ่มติดตั้งเป็นกลุ่มที่ 7 ต่อไปให้ไปกรอกโหลด โดยที่เราจะกรอกตัวเลขลงไปตรงๆก็ได้ หรือไปเลือกขนาดเบรกเกอร์เอาก็ได้ โดยคลิกไปที่โหลดก็จะมีรายการเบรกเกอร์ขึ้นมาให้เลือก ให้เราเลือกขนาด 50 แอมป์ เสร็จแล้วให้ไปเลือกชนิดสายไฟเป็นสาย XLPE แกนเดี่ยว จากนั้นก็ไปเลือกสายเป็นสาย CV คลิกที่ Language กรอกจำนวนรางเป็น 1 ราง กรอกจำนวนวงจรเป็น 6 วงจรต่อราง ตรงนี้ก็จะแสดงค่า CG ขึ้นตามจำนวนวงจรที่เรากรอกต่อราง เนื่องจากทั้ง 6 วงจรไม่ใช่สายควบ จึงต้องไปทำการยกเลิกสายควบเสียก่อน โดยการคลิกไปที่จำนวนควบสายก็จะได้เป็น 1 ควบต่อวงจรแบบนี้ จากนั้นก็คลิกที่โอเค ก็จะได้คำตอบออกมา เนื่องจากเป็นการหาขนาดสายทีละชุด เราจึงต้องไปคำนวณให้ครบทั้ง 6 ชุด แต่ขนาดเบรกเกอร์ทั้ง 6 ชุดเท่ากัน ขนาดสายจึงเท่ากันด้วย จึงไม่ต้องไปคำนวณใหม่นะคะ ก็จะได้สายขนาดเท่านี้จำนวน 6 ชุดอยู่ในรางเดียวกัน คราวนี้เรามาหาขนาดรางกันบ้าง คลิกไปที่ Language ในบรรทัดคำตอบ โปรแกรมจะพาไปสู่หน้าคำนวณรางให้เอง พร้อมยกคำตอบหน้านี้ไปแสดงด้วย ก็จะเห็นว่ามีทั้งขนาดสายและจำนวนวงจรที่ถูกยกมา เมื่อมาในหน้านี้แล้วก็ให้กรอกขนาดสายที่สรุปได้แล้วลงไป กรอกสาย1เฟส2เส้นลงไป กรอกค่าสายดินลงไป ทั้งหมดคือ 1 วงจร แล้วก็ให้เราไปเลือกจำนวนวงจรต่อรางในช่องนี้ ซึ่งมี 6 วงจรนั่นเอง ถ้าต้องการเผื่อขนาดรางขึ้นไปอีก ก็ให้กรอกค่าคูณเผื่อขนาดรางตรงนี้ได้ แต่ในข้อนี้จะยังไม่เผื่อขนาดรางนะคะ เพราะเป็นสายขนาดเล็กไม่ค่อยแข็งมาก เดินในรางได้ง่ายอยู่ เสร็จแล้วคลิกที่โอเค ก็จะได้ขนาดรางออกมาดังนี้ค่ะ จบข่าว